ครั้งที่สามสิบแปด วันที่สิบเจ็ดธันวาหกแปด อี พี สอง บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิปมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภุตุงกังคา จะสะพัมมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชยะ ธรณิธรณีอุตธิอุตธีนทินทีชัยยะชยะคะคนละตน ละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชี ชยะชยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตกาลีชยะชยะทุนนิมิตาโรคีชยะชยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชยะชยะวรุณมุขศาตรา ชยะชยะ จัมปาทินาคกุลคันโตชยะชยะคัจฉกลณตุรงสุกระภุชงสีหพยคทีปาชยะชยะวรุณมุขยาตราชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะธรณี ตะเดสทาสุชัยยาชยะชยะธรณีสารตินสัทธาชยะชยะมังคราชรัญญาภวะเคชยะชยะวรุณยักเขชยะชยะรักขเสสุรภุชเตชา ชยะชยะพรัมเมนทคณาชยะชยะราชาธิราชสาชัยชยะชยะปัทวิงสัพพังชยะชยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยะชยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชยะชยะรามาสุรักโขชยะชยะนาโควิรุณหโควิรูปักโข จันทิมา ระวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุโนกุมารโรทัตตรัตถโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะ ทะสปาโรจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคะลัง ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาพัมมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมารสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมารสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถา สัพพัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตาปัลลังเกสีเสปถาวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุจิทังพรหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินา ปทักขินานิกัตตวานะลพันตเถปทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตา ทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตนังรักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพภูเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตติยังวิหารติเชตวเนอนา กะปินทิกัสสะอาราเมตตโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสตุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิ ทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมติตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานวาขเมยะ นัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาติตัมปหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจโย ธัมมังตถะตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปัง ตังวิทามนุปรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามะระณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโต อาจิกขเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามาริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มะระณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะ ควรที่จะสังเวช อะยังกาโย อะจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุฑโฑ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตะสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบ ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวหังมริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ ภะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโภนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิกตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสโตคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสโตคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสโตอคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเร เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราภุชาเยปิจะอันทะสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุครา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุเนยมะธัมเม อริยปเวทิเต ปัสสนาโหนตุ สัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ พุทธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจะนิทุกขาภยปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามหิ สัมภตังบุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ